สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วิชาการงานอาชีพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์นะคะ ซึ่งหัวข้อสำคัญที่นักเรียนจะต้องเรียนในวันนี้ประกอบไปด้วย หัวข้อที่หนึ่งคือความสำคัญและประโยชน์ของการเลี้ยงสัตว์ หัวข้อที่สองคือประเภทของสัตว์เลี้ยง หัวข้อที่สามคือรูปแบบการเลี้ยงสัตว์ หัวข้อที่สี่คือปัจจัยสำคัญและรูปแบบโรงเรือนที่ใช้ในการเลี้ยงสัตว์ และข้อสุดท้ายคือพันธุ์สัตว์ที่บ้านเรานิยมเลี้ยงกัน นะคะ ความสำคัญของการเลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเพื่ออะไร หนึ่ง เลี้ยงเพื่อใช้เป็นอาหารสำหรับบริโภค สอง เลี้ยงเพื่อใช้แรงงานที่นักเรียนเห็นในภาพก็จะเป็นการเลี้ยงสัตว์เพื่อใช้ไถนาหรือใช้ในการเป็นพาหนะนะคะ ในการล่ารถหรือเลี้ยงช้างเพื่อใช้ในการชักลากซุงนะคะสำหรับการทำป่าไม้ อันที่สาม เพื่อใช้ในงานทดลองนะคะ ที่ครูเคยกล่าวไปแล้วในบทที่หนึ่งว่า เราจะมีการเลี้ยงหนูตะเภาสำหรับใช้ในการทดลอง ในงานทางด้านวิทยาศาสตร์ อันที่สี่คือเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ก็ได้แก่การเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเป็นต้น นะคะ อันที่ห้า เลี้ยงเพื่อ นำผลผลิตมาใช้ในการแปรรูป ที่นักเรียนเห็นจะเป็นการนำผลผลิตจากเนื้อมาแปรรูปเป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะ เช่นไส้กรอกเป็นต้น ต่อไปคุณสมบัติของนักเลี้ยงสัตว์ที่ดีนะคะ หนึ่ง จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ที่เราจะเลี้ยงเนี่ยนักเรียนต้องศึกษาให้ดีก่อนนะคะ ว่าสัตว์มีความชอบอะไร อะไรที่สัตว์ไม่ชอบนะคะ สอง จะต้องเป็นคนขยันหมั่นเพียร ไม่ย่อท้อต่องานหนักและก็ความยากลำบาก เป็นคนหนักเอาเบาสู้นะคะ สาม รักความก้าวหน้า หมั่นแสวงหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ เช่น นักเรียนต้องไปหาความรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่นักเรียนจะเลี้ยงเนี่ยค่ะว่า เพราะอาจจะมีเทคโนโลยีในการเลี้ยงที่พัฒนามากยิ่งขึ้น และสี่ต้องเป็นคนรักสัตว์ มีเมตตาต่อสัตว์ ไม่รังเกียจสัตว์ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญของนักเลี้ยงสัตว์ที่ดี ต่อไปเรามาดูประเภทของสัตว์เลี้ยงนะคะ สัตว์เลี้ยงประเภทแรกได้แก่สัตว์ปีก ซึ่งถือเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ ครูยกตัวอย่างก็ได้แก่ เป็ด ไก่ ห่านนะคะ นกกระจอกเทศ หรือนกกระทา เป็นต้น นะคะ สัตว์ประเภทที่สองได้แก่สัตว์เล็ก สัตว์เล็กเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่สร้างรายได้ให้แก่ผู้เลี้ยง หรือจะเป็นอาชีพเสริม ได้แก่ สุกร แพะ แกะ อันนี้เป็นพันธุ์สุกรนะคะ แล้วก็กระต่ายเป็นต้น ประเภทที่สามได้แก่สัตว์ใหญ่ สัตว์ใหญ่มีประโยชน์ต่อมนุษย์มาก ทั้งให้เนื้อ ให้นม ตลอดจนใช้แรงงาน เช่น โคเนื้อ นะคะ หรือ กระบือ ภาษาบ้านๆเราจะเรียกว่าควายนะคะ ตามด้วย กวาง กวางเลี้ยงไว้ใช้ทำอะไรคะ เขาจะใช้เขาอ่อนของกวางในการเอาไปตัดทำเป็นยารักษาโรคนะคะ ประเภทที่สี่ได้แก่สัตว์น้ำ ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีน เช่นเลี้ยงปลา เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงหอย เป็นต้น ประเภทที่ห้าได้แก่สัตว์อื่นๆ สัตว์อื่นๆที่เรียนเห็นในภาพบนจะเป็นการเลี้ยงผึ้งนะคะ เพื่อเราใช้ส่วนต่างๆของผึ้ง ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้ง เอาไปใช้เป็นส่วนประกอบในการทำอาหารหรือทำยา ภาพมุมล่างซ้ายเป็นการเลี้ยงครั่ง ครั่งเป็นแมลงชนิดหนึ่งนะคะ ที่เขาจะสร้างสารชนิดหนึ่งที่มีสีแดงออกมา เราจะใช้สีที่เกิดจากครั่ง ตัวนั้นไปใช้ในการสร้างอาทิเช่น เอาไปทำตลับชาติ หมึกตลับชาติที่เป็นสีแดงอะนะคะ หรือเลี้ยงตะภาพน้ำ หรือเลี้ยงไหมนะคะ ไหมเนี่ยเราก็จะใช้รังของไหมเนี่ยไปถักทอทำเป็นผ้าไหมนะคะ ต่อไปเรามาดูรูปแบบของการเลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงสัตว์แบบที่หนึ่งเป็นการเลี้ยงแบบกิจกรรมหลังบ้าน การเลี้ยงแบบนี้เป็นการเลี้ยงโดยใช้สมาชิกในครอบครัว อาหารที่ใช้เลี้ยงสัตว์ก็มักจะเป็นเศษอาหาร เศษที่เหลือจากการเกษตร หรือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในไร่นา เช่น รำ ปลายข้าว หญ้า ฟาง หรือต้นข้าวโพด ผลพลอยได้ที่เกิดจากการเลี้ยงแบบกิจกรรมหลังบ้านก็คือปุ๋ยคอกที่นำไปปรับปรุงดินเพื่อปลูกพืชได้ และก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยเคมี ประเภทที่สองคือการเลี้ยงแบบอาชีพเสริม เป็นการเลี้ยงร่วมกับการทำอาชีพเกษตรอื่นๆ อาหารที่ใช้เลี้ยงก็จะใช้ผลผลิตทางการเกษตรร่วมกับอาหารข้นที่มีคุณภาพ มุ่งเน้นการเลี้ยงเพื่อเป็นรายได้หมุนเวียนจากการทำการเกษตรหลายๆอย่าง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ มีอาชีพหลักก็คือปลูกข้าวโพดฝักอ่อน แล้วก็เลี้ยงโคเนื้อเป็นอาชีพเสริม เพราะว่าต้นอ่อนจากข้าวโพดฝักอ่อนสามารถนำมาเลี้ยงโคเนื้อได้ สาม คือการเลี้ยงเป็นอาชีพหลักหรือเป็นการค้า การเลี้ยงประเภทนี้เป็นการเลี้ยงโดยใช้หลักวิชาการและเทคโนโลยีขั้นสูงเข้าช่วย จะต้องมีการลงทุนสูงโดยเฉพาะค่าอาหารสัตว์ ค่าจ้างแรงงาน อันนี้จะมุ่งเน้นการจำหน่ายเป็นหลัก เลี้ยงเพื่อจำหน่ายนะคะ การเลี้ยงแบบนี้ต้องมีการรวมกลุ่มกันในรูปของสมาคมหรือสหกรณ์เพื่อลดปัญหาหรือแก้ปัญหาด้านการตลาดที่อาจจะถูกพ่อค้าคนกลางกดราคา ยกตัวอย่างก็เช่น ฟาร์มเลี้ยงสุกร กลุ่มฟาร์มเลี้ยงไก่ที่มีอยู่ทั่วไป อันที่สี่ การเลี้ยงแบบการผลิตระบบอุตสาหกรรม จะเป็นการผลิตขนาดใหญ่ อันนี้ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูง มีการลงทุนที่สูง โดยส่วนใหญ่จะทำในรูปของบริษัทมหาชน มีการผลิตที่ครบวงจร ตั้งแต่เริ่มต้นการผลิตอาหารสัตว์ ไปจนถึงการเลี้ยง และไปสิ้นสุดที่เรื่องของการแปรรูปผลผลิต ต่อไปเรามาดูปัจจัยสำคัญของการเลี้ยงสัตว์ นะคะ ปัจจัยที่สำคัญของการเลี้ยงสัตว์ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันดับแรกคือโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ ข้อควรพิจารณาสำหรับการที่จะสร้างโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ จะต้องพิจารณาจาก หนึ่ง ทำเลที่ตั้งควรเป็นที่ดอน มีพื้นที่มาก มีการระบายน้ำดี ที่ดอนก็คือที่ที่น้ำท่วมไม่ถึง สอง ควรอยู่นอกชุมชน เพื่อเวลาเราเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันจะมีกลิ่น แล้วกลิ่นเนี่ยจะไม่ส่งผลไปรบกวนคนในชุมชน ข้อที่สาม การคมนาคมจะต้องสะดวกเพื่อขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นอาหารก็ดี หรือผลผลิตทางการเกษตรที่เราได้ผลิต อันที่สี่ ต้องมีแหล่งน้ำที่สะอาด และอันที่ห้า บริเวณที่เราจะทำโรงเรือน ไม่ควรจะมีโรคระบาดเกิดขึ้นมาก่อน หก ทิศทางของโรงเรือนควรจะต้องอยู่ในแนวทิศตะวันออกตะวันตก เพื่อไม่ให้เกิดแดดส่องทั้งด้านซ้ายและขวาของโรงเรือนนะคะ ถ้ามีแดดส่องมากก็จะมีผลกระทบกับสัตว์เลี้ยงคือสัตว์จะร้อนมากนะคะ ซึ่งสัตว์จะทนไม่ไหว และอันที่เจ็ดก็คือจะต้องมีไฟฟ้าเข้าถึง ต่อไปเรามาดูรูปแบบของโรงเรือน รูปแบบแรกได้แก่ การสร้างโรงเรือนแบบเพิงหมาแหงน เพิงหมาแหงนที่นักเรียนเห็นในภาพจะเป็นเพิงหลังคาชั้นเดียว ซึ่งมีด้านหน้ายกสูงกว่าด้านหลัง นะคะ ประเภทที่สองเป็นเพิงหมาแหงนกลาย เพิงหมาแหงนกลายจะพัฒนามาจากเพิงหมาแหงนธรรมดา แต่ว่าด้านหน้าจะมีอีกหนึ่งชั้นเพื่อเป็นกันสาดกันฝนหรือกันแดดนะคะ อันนี้เราเรียกเพิงหมาแหงนกลาย ดังที่นักเรียนเห็นในรูป ประเภทที่สามคือแบบหน้าจั่ว หลังคาหน้าจั่วก็จะเป็นหลังคาเหมือนหลังคาบ้านธรรมดาเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าด้านข้างของโรงเรือนเนี่ยจะอาจจะเปิดโล่งหรืออาจจะเป็นกรงก็แล้วแต่ชนิดของสัตว์ที่เราเลี้ยง ประเภทที่สี่แบบหน้าจั่วสองชั้นหน้าจั่วสองชั้นจะพัฒนามาจากแบบหน้าจั่วแต่มีชั้นที่สองอยู่ด้านบนซึ่งชั้นที่สองเนี่ยจะมีรูหรือเป็นร่องเป็นช่องระบายอากาศเพื่อลดความร้อนในตัวโรงเรือนนะคะ แบบที่ห้าแบบหน้าจั่วสองชั้นกลายอันนี้จะเป็นเหมือนหน้าจั่วแต่มีโรงเรือนจะมีสองชั้นนะคะเพื่อระบายความร้อนต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ในการเลี้ยงสัตว์ หนึ่ง อุปกรณ์ให้อาหารสัตว์ที่เรียนเห็นในภาพมุมล่างซ้ายจะเป็นแบบกลมคือสัตว์สามารถเข้าไปกินได้โดยรอบหรือแบบขวามือจะเป็นแบบรางนะคะซึ่งสัตว์จะเข้าได้สองด้านของรางให้อาหาร สอง อุปกรณ์ให้น้ำนะคะอุปกรณ์ให้น้ำนี้ปัจจุบันเราจะนิยมใช้เป็นก๊อกนะคะหนึ่งเพื่อความประหยัดและสองเพื่อความสะอาดนะคะจากในภาพนักเรียนจะเห็นว่าลักษณะจะเป็นหัวดูดหัวจุ๊บนะคะซึ่งสุกรเนี่ยจะเข้าไปจุ๊บจุ๊บน้ำเอาเวลายามที่เขาหิวเท่านั้นนะคะจะไม่เป็นการสิ้นเปลืองประเภทที่สามอุปกรณ์ให้ความอบอุ่นได้แก่โคมไฟนะคะซึ่งจะช่วยสร้างความอบอุ่นโดยเฉพาะในฤดูหนาว สี่ เครื่องเวชภัณฑ์เครื่องเวชภัณฑ์ก็ได้แก่ยารักษาโรคนะคะเป็นอาหารเสริมหรือจะเป็นประเภทฮอร์โมนนะคะต่อไปเรามาดูพันธุ์สัตว์เลี้ยงในบ้านเราพันธุ์สัตว์เลี้ยงในบ้านเราชนิดแรกก็คือโคพื้นเมืองโคพื้นเมืองของเราจะแบ่งออกเป็นสามสายพันธุ์ด้วยกันประกอบด้วย หนึ่ง โคพื้นเมืองอีสาน สอง โคพันธุ์ขาวลำพูนและ สาม โคพื้นเมืองภาคใต้หรือเราเรียกว่าโคชน โคอีกจำพวกหนึ่งก็ได้แก่โคนมนะคะส่วนใหญ่ที่นิยมเลี้ยงจะเป็นพันธุ์ฟรีเชียนพันธุ์ไก่ที่นิยมเลี้ยงได้แก่ หนึ่ง พันธุ์ไก่พื้นเมือง สอง ไก่พันธุ์กระทง สาม ไก่เนื้อพันธุ์บาพรีมัดกรอกและ สี่ ไก่พันธุ์โรดไอแลนด์เรดเป็ดที่เรานิยมเลี้ยงก็จะมีอยู่สองสายพันธุ์ได้แก่เป็ดไข่และเป็ดเนื้อสุกรนะคะทางฝั่งซ้ายมือจะเป็นพันธุ์สุกรเนื้อได้แก่พันธุ์ลาร์จไวท์และก็พันธุ์ดูร็อกเจอร์ซี่ส่วนฝั่งขวามือที่เรียนเห็นในภาพคือสุกรพันธุ์พื้นเมืองได้แก่สุกรพันธุ์เหมยซานและสุกรพันธุ์ราชหรือพันธุ์พวง วันนี้หวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ไปไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน